โยโยโยบ่าย 2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2ตรงนะครับฟุตบอลยูโรหญิงนัดสุดท้ายในกลุ่ม A เป็นเกมแย่งเข้ารอบครับฟินแลนด์อันดับ 3 จะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์เจ้าภาพรองจ่าฝูงนะครับ ทั้ง 2 ทีมมี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 1 ด้วยกันนะครับ เพียงแต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์ประตูได้เสียดีกว่าครับ ฟินแลนด์เนี่ยเกมล่าสุดไปแพ้นอร์เวย์มา 1-2 นะครับ มาโกสโรรันทรากุนซือชาวฟินแลนด์นะครับ ก็มีจอห์นนาทินิยาคุมเกมรับ ตรงกลางมีอูมาซิเรนจากเวสต์แฮมเล่นกับเอเบรีนาซิมาเนนจากสเปอร์นะครับแนวรุกก็โอนาเวเดซูดนัดที่แล้วยิงได้มีเรียโอลิงแนวรุกจากคริสตัลพาเลซหน้าเป้าเป็นลินดาซาวสตรอมครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับสวิตเซอร์แลนด์เกมล่าสุดชนะไอซ์แลนด์มา 2-0 นะครับเพียซูนฮากี้กุนซือชาวสวีเดนครับก็มีโนเอลมาทริสคุมเกมรับตรงกลางเนี่ยมีบริสลาวันนอตโตเกกดินเรเทเลอร์นะครับแนวรุกนำโดยเลียวัตตี้จากอาร์เซนอลสเวนยาโฟเมลหน้าเป้าเป็นซิดเน่เชตเทเลียครับกองหน้าจากบาร์เซโลนานะครับเจอผลล่าสุดคืออุ่นเครื่อง 2019 เสมอกัน 0-0 ก่อนเกมสูสีครับเขาอาจจะมองสวิตเป็นต่อนะครับเหตุผลเพราะว่าเล่นในบ้านตัวเองครับแม่ตามเงื่อนไขเนี่ยจริงๆกลุ่มนี้นอร์เวย์เข้าไปแล้วส่วนสวิตถ้าเสมอก็จะแต้มเท่าฟินแลนด์แต่ประตูได้เสียดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ยสวิตขอแค่ผลเสมอจะเข้ารอบฟินแลนด์ไม่มีทางเลือกต้องชนะจริงๆเกรดบอลสูสีนะครับพี่เจตมองว่าอาจจะออกเสมอแต่สวิตเข้ารอบเกมแบบนี้ในแง่การเชียร์ซื้อ 2 มุมวัดใจฟินแลนด์ครับจะไม่แพ้ไปอย่างน้อยใน 90 นาทีนะครับให้เชียร์ทีมชาติฟินแลนด์หญิงเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย